หายไปเว้ย มันไม่ได้ยืนอยู่ในคุกอะมึงคิดว่ามึงคิดว่าไงวะมึงคิดว่าเรายังไงวะ
ไม่ใช่
กูบอกแล้วว่ากูไม่ใช่ ไปรอไปรอ
โวยวายเลย เลยโวยวายโวย
มาฆ่ากูเลยฆ่ากูอ่ะใครก็ได้ฆ่า
รู้ลุง
รู้มึงไหมเนี่ย
รู้ลุงเสร็จแล้วยังไงต่อ
ไม่รู้
ไม่บอกมึงกูเนี่ย
ไม่เพิ่งเดินมา
เอ้าเดี๋ยวนะบอมบอมบอมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วมึงกดยังไงของมึงอะ
ฮะ
ไอโฟมไม่คิดจะฆ่ากูเหรอ
ก็กดใช้เสร็จแล้วมันก็แบบมันก็
อะไร
เสร็จแล้วเมื่อกี้กูไม่เห็นแล้วมันขึ้นอะไรยังไงอ่ะกูงงว่ะ
ไม่ไม่เล่าเล่ามาได้ไหมเกิดอะไรขึ้นแต่แกทำไมทำไมมีศพมินอยู่นั่นน่ะ
ก็เดินขึ้นมาแล้วก็เจอ
เออใช่กูอะเดินมากับไอ้บอมเว้ยกูอะเดินขึ้นมากับไอ้บอมแล้วไอ้บอมมันก็จะแบบอะไรนะจะทำอะไรนะ
เป็นหมอ
ชันสูตรศพต้องเดินไปกดที่ศพเลย
แต่คืออ๋อที่บอมบอกว่าอย่าเพิ่งถ้าเจอศพอย่าเพิ่งทำอะไรก็คือเป็นชันสูตร
กูกูต้องอะไรนะ
เดินเดินเดินไปที่ศพแล้วกดแล้วกด skill มึง
ที่มึงบอก
กูกดแล้วเมื่อกี้แล้วมันก็ตุดลุ่งเสร็จกูไม่เห็นมันจะขึ้นอะไรเลยกูเลยงงว่าเอาแล้วยังไงต่อวะ
ไม่ไม่ดูชื่อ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 ศพดิดูชื่อมินเดี๋ยวมีโลขึ้นเปล่าของมึงอะ
อ๋อ มีเป็นสันเตี้ย
เอา เอาเอา
ไม่ได้
แล้วแล้วหลานเตี้ยตายไง
งั้นแสดงแสดงว่าหรือ นั่นน่ะดิ
ถ้าเป็ดฆ่าไง
ไม่
แล้ว
ไม่ไม่น่าจะต้องเป็นเป็ดอย่างเดียวแน่ๆแล้วเออ
วะ
เพราะถ้าเพราะถ้าอูอูฆ่ามินถ้าเกิดอูเป็นนายอำเภอต้องตายต้องมีศพคู่แต่ว่ามีแค่ศพคนเดียวก็น่าจะเป็นเป็ดฆ่า
เอาแล้ว
แล้วอูตายไง
รู้ว่ากูโหวตคนที่กูสงสัย
ได้โหวตเลยเหี้ย
อ้าวโหวตไม่ทัน
กูทำไม กูโหวตกูทำไมใครโหวตกูสารภาพมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่กูอะกูโหวตไม่ทัน
อะไรวะเนี่ยงงมากเลย
กูกูต้องสติ๊กไก่บอมแล้วเดี๋ยว
เป็นโลที่กูคิดว่าไม่
เป็นไรไอ้ไอ้เป็นไร
เฮ้ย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 คือกูต้องสติ๊กพวกมึงแล้วเว้ยพอดูสภาพแล้วเป็ดมันจะรู้ว่าเรากูเป็นไอ้นั่นน่ะนักเล่นแบบ
เราไปเราเรา
เพราะตะแกะตะแกะได้ยินมาไอ้ตองบอลถามไอ้ว่าไอ้เป็นไรอ่ะอาจจะใช่ก็ได้นะ อันนี้อันนี้ลองเดาไว้เฉย
เออเออใช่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 
พูดกับมึงกูหมายถึงไอ้ไอ้ตองอยู่ไหน
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตองอยู่ไหน กูไม่เข้า ตอง
ไปข้างไปข้าง
ศพมีสองคนก็คือฟูกับโฟมเอ้ยไม่ใช่
อูกับมิน
ฟูกับมิน
แสดงว่า
หรือว่าในในอำเภอนัวกันเองเหรอ
ตอง
ว่าอะไรวะ
ตองกับอ่ะอ่าไอ ว่า
เออ
กลัวกลัวกลัวเริ่มเริ่มใช่ละเริ่มใช่เพราะระเบิดมันอยู่ห่างจากพวกเราเว้ย
ระเบิดเหรอ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ไม่คือระเบิดคือตัวอะไรวะ
แสดงแสดงว่าไอเป็น
เหลือสามคนเมื่อกี้มีศพสามคนแล้วนะ
ไอไอไม่ได้เป็น
ไอ
มีศพสามคน
หรือว่าไอกับโฟม
ไอกระตองมีศพสาม
Hello there.
มีศพสาม
ตองมาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมไอหายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกแปลก
แล้วทำไมไอหายแล้วเหลือแค่ตองอ่ะ
ระเบิดหายไปหรอ
เออ
สลายแล้ว
มีคนตายเหรอ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไม่คือเมื่อกี้
เอ้า
มาเอ้ยมึง
ไอหาย
พวกมึงฟังกู ไม่คือเมื่อกี้มีคนแบบเป็นจอมทำลายแล้วก็แบบโยนระเบิดมาเว้ยแล้วก็โยนระเบิดมาให้กูกูก็เลยโยนระเบิดไปให้ไอเว้ย
แล้วไอตายแล้วเหรอ
ไอตายเหรอ
ไอโยน
แล้วคนที่เดินผ่านกูอ่ะคือ
คือ
คือคือคือไอเตอร์
ไม่ได้
ไอเตอร์เดินผ่านกู
จริงเปล่าอะไร
ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าปล่อย
อะไรวะเนี่ย
โอเคมันเป็นนายอำเภอ
ใครโอมนะ
ลองลองไม่ลอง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 เช็คตองนี้ใช่ไหมเช็คเช็คยังอันนี้อันนี้กดเช็คยังจะได้กด report
เอาหนึ่งหนึ่งอีกคนหนึ่งก่อน
โอเคได้ได้ได้ครบครบแล้วบอกนะเดี๋ยวได้กด report เอาเลยนะ
ได้ละ
report แล้ว
เลยกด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 
เอาละช่วยประกาศด้วยครับ
โอเค
โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้
แสดงว่าใช่แล้วอ่าแต่อีกคนนึงไม่ชัวร์ว่ะ
ไม่ไม่ฆาตกรเหลือคนเดียวแล้ว
ใช่ฆาตกรเหลือคนเดียวแล้วเพราะว่าไอ้ใช่ถูก
กูว่าปอเว้ย ตัวจริงๆไม่ก็ปอตัวจริงอ่ะสองคนเนี้ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อันอันอันนี้อันนี้เปิดเผยได้ไหมว่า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 ที่เช็ค
ไอเตอร์เป็นนายอำเภอไอ้ไม่ไอตองเป็นนายอำเภอ
สายเตี้ย
ไอตองเป็นนายไอตองเป็นนายอำเภอไอเตอร์เป็นเอ่ออะไรเนี่ยถอดล่างใช่เตอร์เป็นถอดล่าง
อะไรก็แต่ก่อนนั้นนั้น
แล้วก็ไอตองหมั่นไส้
อีกแล้วไอ้แค่มีการมีการแค้นเกิดขึ้นอย่างนั้นนะ
วิงแมนเหรอวิงแมนอีกเหรอ
ไอ้วัดที่เนี้ยกูว่าใช่วะไอปอ
คนไหนคนไหนใช่คนไหน
ปอคนไหน
เนี่ยจริง
ๆคือใคร
พูดไปแล้วเมื่อกี้
หนูอะกูคนที่กูสงสัยแล้วกัน
เดี๋ยวใครปวดเดี๋ยว
อ้าว
ไม่พอดิไอ้ปวดโฟม
อ้าวเข้าคุก
ไม่หมดโฟมอ่ะ
อ้าวแล้ว
ไอ้โหวตก็เป็นเป็ดไงคนที่กูสงสัยเขาโหวตกู
เราได้ยินเปล่า ฮัลโหล
กูจะตายกูจะตาย
โฟมโฟมโฟมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบนขึ้นไปบน มานี่มานี่ลงมานี่ตามมาตามมา
เดี๋ยวลากกูไปค่ะ
โอเค <laughs> มึงคิดมึงคิดว่าไงว่าคนอยู่ในคุกแต่หายไปจากคุกอะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้บ้า มีคนยัดระเบิดใส่
Final Quest
ไม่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 
ปอมันจบแล้วเว้ย
คนคนอยู่ในคุกอะมันหายไปเว้ย มันไม่ได้ยืนอยู่ในคุกอะมึงคิดว่ามึงคิดว่าไงวะมึงคิดว่ายังไงวะ
ไม่ใช่ ทุกคนฟัง
มึง
ฟังเว้ย
มึง
คือกูอะ
อ่า
มายืนอยู่กับปอตัวจริงกับบอมเว้ยและทีเนี้ยระเบิดมันก็มาอยู่กับกูอะ ทั้งทั้งที่ตาไม่ได้อยู่อะ
เอ้ยแต่ว่า
มึงหลอกกู
ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้ตามันหายไปจากคุกแล้วมึงคิดว่ามันออกไปได้ไงถ้าประตูยังไม่เปิดนอกจากมันลงท่อ
ไอ้เชี่ยนไง
คือก็ไม่รู้อะแต่คือตอนเนี้ยคือระเบิดอยู่ที่กู
มันพูด
โฟมถ้าเกิดโฟมหยุดโหวตรู้ที่โฟมตายนะ
ไอ้ตาไม่พูดอ่ะ
ก็ใช่ไง
มันมันโป๊แตกแล้วมันโป๊แตกแล้ว
ไม่ใช่คือระเบิดอยู่กับกูตอนนี้คือไม่บอมก็ปอตัวจริงอ่ะ
ไม่ไม่ใช่บอมไอ้บอมเป็นชนะสูตรมันมันมันไม่ใช่ no way
บอตัวจริงนี่คือหมายถึงตัวเขียวหรือตัวแดงอะ
เมื่อกี้มันจะเขียวระเบิดได้ยังไง
เออ
เมื่อกี้ระเบิดมันจะมาจากไหนอะปอ
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ใช่กูก็บอกแล้ว กูก็บอกแล้ว กูบอกแล้วว่ากูไม่ใช่
ไอ้บอคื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 อมึงอะไอ้บอคือมึงอะพูดถูกเว้ยคือมึงพูดถูกแต่มึงโดนไอ้โฟมขัด
กูบอกแล้วว่าไอ้คนมันลงท่อหนีมันต้องเป็นเป็ด
กูบอกแล้วไอ้มึงอะโดนไอ้โฟมขัดเว้ยมึงพูดถูกทุกอย่างเลย
คือกูมองไม่เห็นน่ะ
และไอ้โฟมบอกว่ากูเอาระเบิดมากูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูแบบ
กูได้ระเบิดมาจริงอ่ะ
แต่กูเป็นถอดล่างไอ้ไอ้บอมมาเป็น
ได้มาจาก ตัวจริง
มึงเห็นขากูไหมเนี่ย
ไม่คือคือกูกะจะไปหลอกมันว่าเอ้ยไอ้เชี่ย mimic ตายแล้ว แต่เป็ดไม่อยู่มามันหายไปแล้วไอ้
แต่กูเป็นเซเลบอะมันต้องได้ใช้แหละต้องได้ใช้แหละ
เนี่ย
เราไม่มีใคร
เออไอสัตว์เอ้ยกูไม่เอา
เอ้ยแล้วแล้วระเบิดไปอยู่ที่โฟมได้ไงวะบอกไอ้ปอถ้าไอ้ตาไม่ได้อยู่
มันอยู่ในควันนั่นแหละเว้ยแต่แค่มองไม่เห็นเว้ย
ทำไมอ่ะ
ไหนกูต้องบอกทำไมไม่กู
ใช่ใช่ใช่ทำไมเป็นกูด้วย ทำไมเป็นกูด้วย
เออไอตองทำไมต้องยิงเพื่อนกูด้วย
เออไอไอตองก็จะยิงกูอย่างเดียวเลยไม่สน ไม่ไม่ฟังมันไม่เชื่อไอ้โฟมเฉยแล้วกูมีระเบิด
เอาแพ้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 ไม่ดับไฟ
เขาดับไฟ
ไอ้เหี้ยกูพูดถูกทุกอย่างกูพูดถูกทุกอย่าง
เออไอ้บอมคือไอ้ปอพูดถูกทุกอย่างเลยไอ้บอมรู้ป่ะ ไอ้ปอพูดถูกทุกอย่างเลยเว้ย
เสียงหัวล้อแม่ง
ไอ้บอม
ชนะว่ะได้อะ